สวัสดีครับบิงยินดีด้วยนะครับก็ขอให้รักกันจนแก่จนเฒ่าเลยนะครับผม
สวัสดีจันบิง สวัสดีสายใหม่ด้วย สวัสดีวันสละโสดของทั้งสองคน อาจารย์บิงบอกเรียนเชิญพี่อย่างเป็นทางการแต่โทษทีไม่ได้ไป ก็ขอส่งคลิปอวยพรอย่างเป็นทางการมาให้แล้วกัน ก็ ยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วย วันนี้ก็เป็นวันแรกของการใช้ชีวิตคู่นะ จากนี้ไม่ต้องฉายเดี่ยวละ ต้องลงสนามคู่แล้วต่อไปนี้ ก็ ไม่ว่าจะ พบเจอเรื่องอะไร จะต้องผ่านพ้นเรื่องอะไรนับจากนี้ ขอให้ทั้งสองคน อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ ไม่ว่าจะสุขมาก สุขน้อย พี่ก็อยากให้สองคน นึกถึงวันที่ เจอครั้งแรกอะ นึกถึงรอยยิ้มที่ยิ้มให้กันครั้งแรกนะ นึกถึงความรู้สึกที่แบบ สปาร์กกันครั้งแรกอะ <laughs> นั่นแหละ มันก็จะทำให้เราแบบ มีความสุขกับชีวิตคู่ต่อไปนะ แล้วก็ จะเติบโตด้วยดี มีความสุขที่เป็นปกติสุข แค่นี้แหละ ก็แค่นี้แหละ <laughs> ยินดีด้วย ยินดีด้วย ยินดีด้วย
ยินดีด้วยบิง วันนี้ก็แต่งงานแล้วเรายินดีด้วยจริงๆ เราอ่ะขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไป ขอให้ชีวิตคู่มีความสุขแล้วก็ครองคู่ไปนานๆนะ บ๊ายบาย
มีความสุขมากๆบิง
สวัสดีครับ บิงแล้วก็เจ้าสาวบ้านนะครับ จากลำปางขอโทษที่ไม่ได้ไปนะครับไงก็แสดงความยินดีด้วย ก็การมีชีวิตคู่นะครับ เป็นครอบครัวก็ขอให้เป็นการ เดินทางที่ครบรสและก็สนุกมันและก็ราบรื่นนะครับทั้งสองฝ่ายฝากไว้ให้เพื่อนบิงนะHappy Wife Happy Life ชีวิตจะเป็นสุขถ้าเมียมีความสุขนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
กูและครอบครัวก็ขอให้มึงมีตัวเล็กไวๆนะ เอามาเล่นด้วยกัน
สู้สู้
เย่
สู้สู้สู้ค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยหนึ่ง บทคาถา กาฟงกาแฟกะละแมพุทธายะกะละแมพุทธายะ สาธุ
สาธุ
สวัสดีครับ คุณบุรุษครับ ดีใจด้วยนะครับ ที่จะได้แต่งงานแล้ว ดีใจด้วยจริง ๆ หลังจากที่เราแบบเป็นเพื่อนกันมานาน แต่กูก็รู้ว่าคนนี้น่าจะใช่ กูว่ามึงก็รู้ กูก็รู้ ขอให้มีความสุขมากๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร อันนี้กูจำเขามาอีกทีกูเห็นเขาพูดกันเยอะ กูว่ามันน่าจะเหมาะ มีความสุขมากๆแล้วเจอกันเพื่อน
สวัสดีครับ เพื่อนบิง แล้วก็เจ้าสาวนะครับ เอิร์กนะครับ ถาปัดนะครับราชมงคลนะครับ ขอให้ ทั้งสองท่านนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็มีลูกไวๆนะครับ ก็ ชีวิตคู่อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง หรือ มีปากเสียงกันบ้างนะครับ ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มึงยินดีด้วยกับการแต่งงานขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ราบรื่นหนักนิดเบาหน่อยอะไรก็พูดคุยกันเยอะๆทำความเข้าใจกันเยอะๆยินดีด้วยขอให้ happy happy กับการแต่งงานในครั้งนี้จ้า
อ้าว สวัสดี นี่กูเองโบนะ เนื่องในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้บิง และคู่ครอง จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิต ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ทำอะไรก็เฮงเฮงปังปังเลิศเลิศนะ คิดถึงนะ มีความสุขมากๆเด้อ เอ้ย กำลังกายกูก็ต้องออก ต้องมาอวยพรให้มึงอีก อ้าว ตามนี้นะ เออ เฮงเฮงรวยรวยคิดถึงคิดถึง บาย